ครับก็สวัสดีครับ พบกับสุขสรรณ์499 หาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็กินนะครับ วันนี้ครับ มี คอมเมนต์ที่ เรียกชื่อไม่ถูกก็เลย มาทำให้ดูนะครับ มาบอกชื่อใหม่นะครับ <laughs> ความจริงคือวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่บ้านครับ <laughs> ก็เลยมาทำให้ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกหน่อเพกนะครับ ไม่ใช่หน่อไม้ ไม่ใช่ หน่อไม้ป่า ไม่ใช่หน่อโจดนะครับ อันนี้เขาเรียกหน่อเพกต้นเพกนะครับ ต้นเพกต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงถึงจะมีหน่อนะครับสำหรับต้นเล็กๆที่ตามป่าเห็ดอาจจะ มีต้นใหญ่ต้นเล็กอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ถ้ามีต้นใหญ่กอใหญ่ก็จะมีหน่อให้เราเก็บกินนะครับ มันก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยมา บอกให้ถูกต้องนะครับ คือหน่อเพกนะครับ ไม่ใช่หน่อไม้นะครับ แต่ก็ตระกูลเดียวกันกับหน่อไม้แหละครับ ไม่ว่ากันครับ <laughs> แค่เรียกชื่อผิดเฉยๆก็เลยมาทำให้ดู มาบอกชื่อนะครับ ก็ กินกับ แซ่บๆครับ กินแบบบ้านๆก็อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ต้องอะไรมากมายนะครับ กินแบบบ้านๆอยู่บ้านเฉยๆก็อย่ากินมากอย่ากินเยอะ <laughs> เอาแค่พออยู่พอกินอิ่มท้องก็พอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ จ้ำแจ่วปลาแดกนะครับ แจ่วปลาแดกนะครับ ตอนปลาแดก ฉีกไปด้วยครับ ตอนปลาแดกนะครับ กับหน่อเพกแซ่บๆครับ หอมหวานเหมือนกันครับ แซ่บๆเลยครับ มาครับพี่น้อง มากินหน่อเพกกับแจ้มแจ่วด้วยกันครับ ถ้าเป็นหน่อเล็กพอดีคำแซ่บๆครับ นะครับ ไม่กินให้เยอะให้ดูเยอะนะครับ เอาแค่พอหอมปากหอมคอกันนะครับ สวัสดีครับ